อ่ะ <laughs> section แรกนะคะ หนึ่งถึงสิบ ใบสามารถเปิดไพ่อย่าเพิ่งสับไพ่นะ เดี๋ยวจะให้ดูไปด้วยนะคะ ไพ่ชุดนี้สิ่งที่ก๊อฟชอบคือความหมายมันค่อนข้างจะมองได้หลายอย่างนะคะ เหมือนคนที่ก๊อฟบอกเนาะ มองในหลายแง่มุม ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มองข้างหน้าบ้าง มองข้างหลังบ้าง มองส่วนประกอบบ้าง มองตัวหลักบ้างนะคะ แล้วก็อะไรที่มันเหมือนกันต้องเอามาถ่ายนะคะ อ่า ไพ่ใบแรกค่ะนะคะ ไพ่ใบแรก ดูอันนี้นะ วันนี้ไม่อนุญาตให้เปิดตำรา เพราะว่าเราอ่านกันมาแล้ว ก็จะแบบ อืม เราอ่านกันมาแล้ว ทั้งที่อ่านหรือไม่อ่านไม่รู้ เดี๋ยวจะรู้นะคะ ว่าอ่านกันมาแล้ว หรือยังไม่ได้อ่านนะคะ อ่า ไพ่ใบแรกค่ะ เรียกว่าไพ่ครูนะคะ หรือว่าไพ่พระพิฆเนศเองนะคะ อ่ะ เวลาเราเห็นท่าน เราจะทำอะไร ยกมือไหว้
ไหว้
แสดงว่าท่านมีความน่าเคารพนับถือ
ศักดิ์สิทธิ์
เราไหว้ด้วยความศรัทธา เราไหว้เพื่อขอพร ขอความสำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นตัวแทนในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ถ้าถามเรื่องของการงานงานดีไหม
ดี
ดี บริษัทเล็กหรือใหญ่คะ
ใหญ่
ใหญ่ มั่นคงไหม
มั่นคง
มั่นคงนะคะ เจ้านายดีไหม
ดี
ดี มีความน่าเคารพศรัทธา น่าเชื่อถือนะคะ เก่งหลายด้านด้วย เห็นในมือไหมโห ด้านนู้นก็เก่งค่ะ ด้านนี้คือของวิเศษหมดเลยอะ แสดงว่าเก่งมาก ลูกน้องก็คือของวิเศษที่อยู่ในมือ แต่ละคนเก่งไหมคะ
เก่ง
เก่งหมดเลย เอาอยู่นะคะ ต่อให้ลูกน้องเก่ง เราก็จับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าถามเรื่องงานมีโอกาสขยายสาขาไหม
มี
มี ทีเนี้ยพอหลายมือสี่มือเนาะ เราอาจจะไม่ต้องบอกว่ามีสี่สาขา เราอาจจะบอกว่าสามารถขยายได้มากกว่าหนึ่งสาขา แล้วแต่ละสาขาปังไหมคะ
ปัง
ปังนะคะ ทีนี้เป็นปางนั่ง อาจจะหมายถึงการอยู่ตัว
อืม
เช่น จะได้ขยับขยายไหม และใบนี้อยู่ใบที่สาม แล้วใบขยาย ใบขยายคือใบที่สอง อาจจะเป็นไพ่ที่นิ่งๆ ยังไม่ได้ขยับขยายอะไรยังไง เช่น ใบนี้นิ่งไหม
นิ่ง
นิ่ง อ่า สมมติได้ขยับขยายไหม
ก็ยัง
ใบนี้ใบที่สอง ยังไม่ได้ขยับขยาย
ยัง
แต่ไอ้ที่มีอยู่ดีไหม
ดี
ดีอยู่นะคะ มันอยู่ตัวมันนิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปหาคำตอบจากไพ่ใบเดียว ใบนี้อาจจะหมายถึงขยับขยายขยายสาขาก็ได้นะคะ ถ้าไพ่ข้างๆมันขึ้นมาสวย ขึ้นมาสวย เช่นโอเค มีโอกาสได้ขยับขยายไปอะไรคะ ต่างชาติต่างประเทศ เออ หรือพื้นที่ที่ไกล แต่ถ้าไพ่ตัวนี้ขึ้น อ่า ไพ่ประกบข้างเคียง ก็แบบว่าโอเค ไม่ได้ขยับขยายนะคะ แต่ไอสาขาที่มีอยู่ไปบริหารให้มันดี เดี๋ยวมันจะพังกว่าเดิมค่ะ นะคะ อ่ะ นะคะ ความรัก ความรักก็นิ่งๆเหมือนกันนะคะ รักกันอย่างนี้มั่นคงยังคะ
แบบผู้ใหญ่
เออ รักแบบผู้ใหญ่มั่นคงไหม มั่นคงแล้วค่ะ
มั่นคง
เรื่องเล็กน้อยไม่ทะเลาะนะคะ เออ เราทะเลาะเรื่องใหญ่ๆเนาะ แต่ในชีวิตทะเลาะแต่เรื่องเล็กน้อยหมดเลย <laughs> นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่ อันนี้ต้องเมาท์มอยก่อน เมาท์มอยก็คือสัมภาษณ์ก่อนนะคะ อ่ะ สมมติคนโสดถามเลยค่ะ มีใครคุยอยู่ด้วยไหมคะ คุยกี่คนคะ ถ้าเขาบอกคุยหลายคนเลยค่ะ ถ้าคุยหลายคนประธานก็คือตัวลูกดวงของเราจะเป็นองค์ที่จับแหละ
อืม
ก็คือเขาคุยมากกว่าหนึ่งคน
อ่า
แต่ไอคนที่เขาคุยต่างๆเนี่ยเจ๋งไหม
ก็ดีหมดเลย
เจ๋งหมดเลย ดีหมดเลยนะคะ คนนี้ก็รวย คนนี้ก็ลูกเจ้าของ คนนี้ก็โปรไฟล์ดีจบนอก เพราะฉะนั้นหนูเลือกใครก็ได้ค่ะ หรือถ้าหนูไม่เลือกหนูก็สามารถที่อะไรคะ เอาอยู่ทุกคน เออ แต่ถ้าเขาบอกพี่คะหนูคุยอยู่กับคนเดียวเลยค่ะ แสดงว่าเราเป็นไอ้ของที่อยู่ในมือ ไอ้คนที่เราคุยด้วยเนี่ย เขาน่าจะคุยมากกว่าหนึ่งคน
อืม
อืม
แล้วเขาจะเลือกใครไหม สมมุติเรามีรถอยู่สี่คัน เป็นของเราหมดเลย ถามว่าโอกาสที่เราจะเลือกก็ผ่อนได้ทั้งสี่คัน จ่ายประกันได้สี่คัน เราจะขายคันไหนไหม
อืม
ไม่ขาย เพราะฉะนั้นคนที่หนูคุยอยู่ด้วย เขาอาจจะยังไม่เลือกใครนะคะ เพราะแต่ละคนก็เด็ดหมดเลยค่ะ
อืม
อ่า นะ อ่ะ สุขภาพ สุขภาพ ให้แทนตัวเองไปในไพ่ ถ้าเรานั่งท่านี้ ปวดอะไรคะ
ปวดขา
ปวดขาเข่าข้อนะ
ปวดหลัง
ปวดหลัง
คะ อ่ะ
คอบ่าไหล่
มือ
ออฟฟิศซินโดรมค่ะ
ถือต้องสี่อันนะคะ นั่งนิ่งๆ ออฟฟิศซินโดรมได้ปวดหลังบ่าไหล่
อือฮึ
อ่ะ เวลาสุขภาพให้แทนตัวเองนะคะ แต่น่ากลัวไหม
ไม่
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว หรือไม่อันตรายเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้ หรืออาการทรงๆนิ่งๆ ไม่หายและไม่ดีไปกว่านี้
เพราะว่านั่งอยู่
เพราะเป็นปางที่นั่งอยู่
อืม
นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นปางยืนหรือปางเดิน แล้วบอกมีการขยับขยายไหม เราขยับขยาย
อืม
แต่เป็นพอเป็นปางนั่งดูไพ่ข้างเคียง นะคะ อ่ะต่อไป อ่ะถ้าอย่างเงี้ย เรื่องของโชคลาภขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ
อืม
เคารพอะไรให้ไปอย่างนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาองค์พ่อก็ได้ แต่ถ้าบอกโหหนูไม่มีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวเลยค่ะ ไพ่องค์พ่อขึ้นไปขอองค์พ่อเลยนะคะ อ่ะใบที่สองค่ะ ไพ่เทียน นะคะ เทียนหมายถึงวิชาความรู้ เราคว่ำค่ะ อ่ะแล้วก็เปิดอย่างนี้มานะคะ
มันมันสับมันสับอันนี้ไปแล้ว
เอ้ามัน สับสับไปแล้วใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> มัน
โอเค ไพ่เทียน เทียนหมายถึงนะคะ วิชาความรู้ เทียนให้แสงรามคำแหงให้ความรู้ ครูเปรียบเสมือนแสงเทียน นะคะ ตัวนี้หมายถึงการเสียสละได้ด้วย ทำไมเสียสละต้องจุดตัวเองมาถึงจะมีไฟ ถึงจะมีแสง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องเสียสละตัวเอง
อือฮึ
นะคะ ก็ต้องจุดตัวเองให้มีแสงขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่รู้ถามพี่สีค่ะ พี่สีมีแสงบ่อยมากนะคะ อ่ะ เทียนหมายถึงเรื่องเล็กน้อย จุดเทียนสว่างเยอะไหม ไม่เยอะ แสดงว่าสว่างแค่เล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะคำว่าเล็กน้อย เช่นเราเอามือไปโดนน้ำตาเทียน เราร้อนน้อยหรือเยอะนิดเดียว
ก็ นิดนึง
เดียว
นะคะ งานหมายถึงงานวิชาความรู้ หรือเจ้านายก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ หรือทำงานด้านที่จบมา งานวิชาการ
อืม
นะคะอ่ะความรักหมายถึงการพึ่งพาหรือเสียสละกัน
อืม
อ่าก็คือเนี่ยพึ่งพากันนะคะ คนหนึ่งผัวเมียอาจช่วยกันดูแล
อืม
นะคะ ถ้าถามว่าถูกหวยงวดนี้จะถูกเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะถูกเล็กน้อย
อืม
นะคะ ถ้าคนโสดก็คุยไปเรื่อยๆ เหมือนเวลาเราจุดเทียนนะคะ มันก็จะค่อยๆละลาย
อืม
นะคะ ก็เหมือนคุยเรื่อยๆ จะไม่ใช่แบบโอ้โหคุยสองสามวันเป็นแฟนเลย
อืม
หมายถึงการศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ สุขภาพค่ะ จุดเทียนอ่านหนังสือมีปัญหาเรื่อง
สายตา
สายตา
สายตาการใช้สายตาในที่
มืด
มืดนะคะสองค่ะ จุดเทียนมามีน้ำเหลืองๆไหลออกมา
น้ำเหลือง
แสดงว่าไขมันคอเลสเตอรอลน้ำเหลืองได้
ไขมัน
นะคะ เวลาทายไขมันให้ทายไขมันคอเลสเตอรอล เวลาจะทายสายตาบอกด้วยว่าใช้สายตาในที่มืด
อ่า
แล้วเราก็ต้องมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน
อืม
เพราะทุกวันนี้คนเราทำอะไรคะ เล่นมือถือ
เล่นโทรศัพท์
อืม
ในที่มืด ปิดไฟแล้วเดี๋ยวจะนอนแล้ว วันนี้จะนอนเร็วค่ะ
มือถือ อืม
ปิดไฟตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนอนอีกที
ห้าทุ่ม
เที่ยงคืนห้าทุ่ม นี่ก็เป็นคนเดียวเนี่ย
ดูซีรีส์
อ่ะทีนี้เทียนนะคะ เราเห็นเทียนที่วัดเนาะ
อ่า
แสดงว่าคนนี้น่าเชื่อถือได้ไหมคะ ไว้ใจได้น่าเชื่อถือได้นะคะ หรือถ้าช่วงนี้ติดขัดไปถวายอะไรที่เป็นแสงไฟ แสงเทียน ไปถวายเทียน ไปถวายหลอดไฟ หรือสวดมนต์เพราะเวลาเราสวดมนต์เราก็จะจุดธูปเทียนนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวชีวิตน่าจะดีขึ้น ต่อไปค่ะนะคะไพ่ไหว้พระดีไหม
ดีมาก
ดีนะคะไพ่ไหว้พระดีมาก เจ้านายเป็นไง
เป็น
โอ้เป็นพ่อพระเลยเมตตา
โอ้ มองเราเหมือนลูก
นะคะมองเราแบบเมตตาเรา ลูกน้องก็นั่งไหว้เราอ่ะทีนี้มาดูที่สีเสื้อ
อืม
นะ ดูที่สีเสื้อใส่เสื้อสีขาวดีไหมคะ
บริสุทธิ์ ดี
ด
ดี
ค่ะ
ีนะคะ วันนี้ใส่สีขาวสีสดใสกันมา ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะอาใส่สีขาวเหมือนตัวละครเนาะให้ไปดูในหนังนะคะ นางเอกจะใส่สีพาสเทล สีซอฟๆนางร้ายก็จะสีแดง สีดำ สีชุดฉาดทาลิปนี่แบบ แดงเหมือนกินเลือดมาเลย วันไหนที่นางร้ายกลับตัวเป็นคนดี สีลิปเปลี่ยน สีเสื้อผ้าเปลี่ยน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอามาใช้ในไพ่ด้วย นะคะ อันนี้ใส่เสื้อสีขาว แสดงว่าลูกน้องดี นั่งไหว้เรา เคารพเรานะคะ มีคู่ดีไหมคะ
ด
ดีค่ะ
ี
ดีค่ะ ศีลเสมอกันพอบอกศีลเสมอกันเสร็จปุ๊บ
ศีลเสมอกัน
อ้าวพี่นั้นก็ไม่ใช่คนดีสิคะ <laughs> นะคะ ศีลเสมอกันแต่เขานั่งชิดกันไหม
ก็ไม่ค่อย
ไม่ชิดกันเหมือนเราไปวัดเราจะไปกระหนุงกระหนิงในวัดไหม
ไม่
ไม่เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีคู่มันหมายถึงว่าเรานั่งตรงเนี้ยเล่นมือถือแฟนนั่งตรงเนี้ยแต่ทะเลาะกันไหม
ไม่
ไม่ทะเลาะกันแต่มาหวานกันไหม
มีความไว้ใจ
ไม่หวานกันนะคะแต่ไม่ทะเลาะกันตัวนี้คนโสดหมายถึงการได้เจอเจอใครที่ค่อนข้างศีลเสมอกันไปในทิศทางเดียวกันถ้าไม่ทิศทางเดียวกันชวนเขาไปไหว้พระเขาจะไปไหม
ไม่ ไม่ไป
ไม่ไปนะคะไปในทิศทางเดียวกันแต่ตัวนี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟน นะคะอาจจะแบบว่าโอเคได้พูดคุยกับใครแต่คนนี้โอเคนะ
อืม
เออเรียนรู้กันไปก่อน นะคะทีเนี้ยก๊อฟจะดึงตัวเลขมาใช้แต่ไม่ได้เอามาเป็นคำตอบหลักเช่นดูไปก่อนสักสามเดือนนะคะ
อืม
ตัวนี้อาจจะไม่ใช่สามวันนะ
อืม
เออแค่สามเดือนพอ
อืม
นะคะแล้วไม่ใช่สามปีด้วยโหพี่หนูดูมาสามปีแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่ะดูกันไประยะหนึ่งนะคะสักสามแต่โอเคนะไว้ใจได้คนนี้ไม่เข้ามาหรอก
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเราดูตัวเลขแล้วบอกเขาอย่างเงี้ยแล้วถ้าสุดสุดท้ายแล้วแบบเขาแบบก็มันเกินแล้วอะไรเงี้ยเราจะทำไง
นะคะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะคือเวลาดูหลังจากนี้ สามเดือนนับจากนี้แต่ถ้าจะให้เป๊ะนะคะ
อ๋อ
อืม
เออลูกดวงจะอ่าเวลาลูกศิษย์เนี่ยจะมีคำถามหนึ่งคำว่านานหรือไม่นาน
อ่า
นานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
บางคนพี่คะหนูคุยกับเขามานานแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้เป็นแฟนคะคุยมาเท่าไหร่คะก็คุยมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
อ่ะไม่เหมือนกัน